เอาละทุกคนกลับสวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้พบกับ ragnarok M Classic ครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนนะครับไปทำการไกด์ในส่วนของเรื่องของการออฟแมวนั่นเองครับ ซึ่งการออฟแมวของเราครับเกมนี้นะครับสำหรับภาคนี้เลยก็ว่าได้เนี่ยเขาออฟกันยังไงนะครับ และเขาใช้อะไรบ้าง วัตถุดิบอะไรบ้างนะครับ ที่จะใช้ในการออฟนะครับ ไม่ว่าจะเป็นออฟในส่วนของขั้น หนึ่ง ขั้น สอง นะครับเขาก็จะมีการเพิ่ม attribute เข้ามานะครับผมสำหรับภาคนี้ก็จะมีขั้นที่ สาม นะครับ ตรงนี้นะว่าเขาเนี่ยจะใช้วัตถุดิบอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าออฟวันนี้นะครับเราควรออฟแบบไหนและออฟค่าสถานะอะไรนะครับที่จะคุ้มค่าคุ้มราคาสำหรับสายอาชีพต่างๆ และใช้วัตถุดิบอะไรนะครับในการออฟแมวนั่นเองครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม รับเติมเกมในราคาที่ถูกครับ กับร้าน Easy Card Top Up สามารถเติมได้ สาม ช่องทาง หนึ่ง จากเพจ Facebook ครับ สอง ก็คือ ไลน์ แอด สาม ก็คือจากเว็บไซต์ เราสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผม เป็นร้านรับเติมเกมแพ็กมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าและเกมใหม่ล่าสุดครับ มีแพ็กเติมเกมให้กับเพื่อนๆในราคาที่ถูกรับประกันถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองครับ สะดวกปลอดภัยเติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ กับร้านที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยแน่นอน อย่าลืมครับใครสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปของผมครับ ได้ความรวดเร็วและบริการรับเติมที่ราคาถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองครับใครที่ชอบเล่นเกม ใครที่ชอบปล่อยบอทจอ อย่าลืมครับวันนี้ผมมีของดีๆมาฝากกับ UgPhone ครับในการเล่นเกมที่ใครที่ชอบเล่นหลายจอครับใครที่ชอบปล่อยบอทเราจะไม่เสียค่าไฟค่าเน็ตครับประหยัดแค่วันละ แปด บาทครับอย่าลืมครับใครที่สนใจ UgPhone ครับบริการโปรแกรมจำลองระบบข่าวครับบอทยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ต้องปิดจอครับและไม่ได้เสียค่าไฟไม่ได้เสียค่าเน็ตครับแค่วันละ แปด บาทเท่านั้นใครที่สนใจอย่าลืมสแกนโค้ดนี้ครับจะได้รับส่วนลดครับในราคา สามสิบห้า บาทครับผมเอาละครับเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับวัตถุดิบนะครับที่จะใช้ในการออฟแมวนะครับผมสำหรับเกมภาคนี้เนี่ยก็คือมีวัตถุดิบตามร้านเลยให้เรานะครับมาหาวัตถุดิบนะครับได้จากร้านเสริมเวทนั่นเองครับซึ่งวัตถุดิบพวกนี้เนี่ยเราสามารถซื้อด้วยเสนีได้ครับหรือเราจะสามารถฟาร์มเองได้นั่นเองนะครับผมโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายก็ได้ แต่ว่าบางอันหรือบางชนิดเนี่ยเราจะต้องใช้นะครับผมโอเคมีอะไรบ้างครับเรามาดูอันแรกครับอันแรกเนี่ยเป็น Enchant Crystal นะครับผมตรงนี้เนี่ยก็คือเขาจะใช้ให้เราแบบเอาไว้แลกเฉยๆครับเอาไว้แลกเฉยๆก็คือเหมือนเรามีคูปองอ่ะเราสามารถสามารถมาแลกเป็นคริสตัลได้นั่นเองนะครับอย่างเช่นแบบว่าเราได้คูปองแบบไม่ตรงสายเราอย่างนี้นะเราอาจจะแบบว่า เอ่อ swap นะครับของมันเนี่ยกลายเป็นคริสตัลนะครับต่อมาเนี่ยเป็นคริสแอนแทคริสตัลต่อมาเนี่ยโดยจะใช้นะครับเหรียญแมวนี่โมราโกคอยครับในการซื้อโดยเราเนี่ยจะต้องซื้อพวกนี้นะครับผมไปทำการซื้อคูปองต่อนั่นเองนะครับคูปองอะไรครับคือคือคูปองข้างล่างนะครับผมโดยมันจะใช้คริสตัล enhance นะครับในการซื้อเอาละเดี๋ยวเราค่อยพูดกันนะครับต่อมานะครับก็คือโมราโกคอยตรงนี้นะครับซึ่งเราเนี่ยสามารถหาได้สามช่องทางนะครับตรงนี้เนี่ยจาก dungeon นะครับ dungeon รายสัปดาห์นะที่เราจะต้องลงครับอ่ะเรากดเข้าไปเลยบางคนเนี่ยไม่เห็นนะครับดันนี้มันไม่มีเหรียญแมวทองนะครับก็คือมันจะเริ่มตั้งแต่ห้าดาวนะครับผมเห็นไหมห้าดาวเนี่ยมันถึงจะเริ่ม drop ให้กับเรานะครับสำหรับเหรียญโมราโกคอยนั่นเองนะครับผมตรงนี้นะให้เราเช็คตรงนี้ดีๆนะครับผมหกดาวก็เริ่มมีเลยนะครับอ่าเวลาเราลงนะครับลงดันรายสัปดาห์เนี่ยเราก็ต้องลงตั้งแต่ห้าดาวขึ้นไปนะครับถ้าเราอยากจะได้เหรียญนี้เพราะว่าเหรียญนี้เนี่ยมันค่อนข้างคุ้มค่าคุ้มราคานะถ้าเราได้มานะครับผมตรงนี้นะค่อนข้างสำคัญและเราสามารถซื้อเอาที่ร้านนะครับเนี่ยเสริมเวทได้นะทุกคนให้เราเข้าไปอย่างนี้ครับโดยใช้เซนีสองแสนครับผมค่อนข้างแพงนะถ้าเราแบบว่าไม่ใช่สายเติมนะครับหรือถ้าเราไม่มีเงินเซนีที่ค่อนข้างเยอะ เราไม่ควรที่จะไปทำมันนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างไม่คุ้มเราเอาเซนีเนี่ยไปทำอย่างอื่นดีกว่าตัวเราก็จะเติบโตมากกว่านะครับตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่แบบว่าเราเอาไปแล้วเราจะได้แบบค่าสเปคหรือว่าค่าออฟแมวที่เราต้องการจริงๆนะครับมันต้องไปสุ่มอีกต้องใช้เรื่องดวงอีกนะครับต้องคนที่มีงบเยอะพอสมควรนะครับผม ต่อมาครับก็คือโมราคอยของเราปกติตรงนี้เนี่ยเราจะใช้ในการออฟแมวเฉยๆนะครับตรงนี้นะอ่ะเดี๋ยวเราค่อยไปออฟกันนะครับพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวออฟหมดแหละนะครับผมออฟ H Gear ออฟในส่วนของประดับนะครับเห็นไหม H Gear ในการออฟนะครับพวกนี้นะก็จะใช้เหมือนกันหมดนะครับตัวนี้ก็จะเป็นการย้ายออฟแมวนะครับเห็นไหมอันนี้เนี่ยใช้วัสดุในการออฟแมวแต่เราเนี่ยสามารถได้นะครับจากกิจกรรมคนละหนึ่งชิ้นนะครับได้ฟรีอยู่แล้วหนึ่งชิ้น สิบสอง เอ็ม เลยนะเอาเรื่องจัดอย่างเช่นสมมติว่าเราได้แมวที่มันแบบโอ้โคตร god อะนะครับผมเราสุ่มได้โคตร god อะหรือเราจะไปซื้ออุปกรณ์ในร้านค้าที่มันมีออฟแมวนะครับแต่อุปกรณ์นั้นน่ะมันไม่ใช่ของเราอย่างเงี้ยก็มันค่อนข้างแพงนะครับกิจกรรมตัวไหนนะครับที่เราจะได้ฟรีก็คือกิจกรรมปีกนั่นเองครับตรงนี้นะอ่าตรงนี้นะครับผมนี่เห็นไหมเราจะได้ฟรีนะครับถ้าเราทำ costume สมุดนะครับครบสี่สิบเราก็จะได้ฟรีหนึ่งชิ้นนั่นเองนะครับคนละหนึ่งชิ้นนะครับทุกคน สิบสอง เอ็ม เลยนะโคตรแพงนะครับ ใครยังไม่ทำก็ไปทำส่วนของสมุดนะครับ costume เนี่ยให้ครบสี่สิบชิ้นนะครับเราถึงจะได้เนาะสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมโอเคต่อมานะครับก็คือในส่วนของเรื่องตรงนี้เนี่ยก็คือตัวซ่อมนะครับอ่ะซ่อม Headgear ของเรานะเวลามันเสียหายนะครับผมก็ราคาโอ้โหเอาเรื่องอยู่เหมือนกันเอาล่ะนะครับผมตอนนี้ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวค่อนข้างสำคัญสุลต่านส่วนใหญ่นะครับเขาก็จะใช้ตัวนี้แหละตัวนี้เนี่ยตัวแรกนะครับก็คือคูปองนะครับเสริมมันก็จะมีแบบอ่า มือรองนะครับเห็นไหมเกาะหมวกเสื้อคลุมแบบนี้นะครับเป็นอุปกรณ์ป้องกันก็จะมีประดับด้วยและก็อาวุธด้วยนะครับซึ่ง มันเป็นตัวที่สุ่มคุณสมบัตินะครับผมตรงนี้นะอาวุธนะครับจะได้รับค่า status แบบสุ่ม สามถึงสี่ นะครับเลเวล สามถึงสี่ นะ นั่นแหละเราติ๊กเข้ามาเลยครับเป็นคุณสมบัติอะไรบ้างก็คือคุณสมบัติที่มันมีแสงแบบนี้เลยง่ายๆครับผมมันจะสุ่มนะครับพวกนี้พวกที่มันมีแสงให้กับเราเห็นไหม Strength เอ ที เค นะครับแล้วก็เอฟเฟกต์เจาะเกราะแบบนี้อ่าแบบนี้เลยนะครับมันจะสุ่มด้วยนะมันไม่ใช่แบบว่าเอ้ยเราเล่นแบบสายเจาะเกราะแล้วมันมันไปออกครีอย่างเงี้ยโอ้โหนะครับมันคนละเรื่องเลยเลยครับผมเห็นไหมฮะอันนี้แหละมันค่อนข้างที่จะสุ่มเสี่ยงนะครับในการทำออฟนะก็คือออฟนี้เนี่ยเป็นออฟแมวแถวที่สี่นะครับที่มันจะออกเป็นเปอร์เซ็นต์นะเห็นไหมตรงนี้แหละที่มันจะสุ่มให้กับเรานะครับส่วนใหญ่คนที่อยากจะได้ออฟแมวแถวที่สี่นะครับเขาก็จะทำการมาแลกคูปองตรงนี้แหละแล้วไปทำการออฟนั่นเองนะครับแต่มันค่อนข้างใช้ งบประมาณที่ค่อนข้างสูงถ้ามันไม่ออกเนี่ยโอ้โหบอกเลยนะครับเราก็ต้องหาออฟแมวที่มันดีๆมาใส่อยู่ดีนะครับผมแถวที่สามเนี่ยมันก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์เห็นไหมครับอืมเปอร์เซ็นต์นะอันนี้ก็จะเป็นพวกแบบว่าสถานะต่างๆนะครับไอตัว อาร์ อี เอส เนี่ยก็คือต้านทานนะครับต้านทานสถานะต่างๆเห็นไหมครับก็จะต้านทานแบบโหมันสุ่มเยอะอยู่นะบวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับถ้าเราได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ทำใจไปนะแต่อย่างน้อยมันก็ป้องกันค่าสถานะให้กับเรานะครับและทีนี้แถวที่สองเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ damage กับเลือดนะครับกับป้องกันนะตรงนี้เนี่ยส่วนใหญ่นะครับคนที่เล่นสาย damage แบบ pure ๆนะครับก็คือ damage เปอร์เซ็นต์น่ะส่วนใหญ่นะครับเขาก็จะเอา damage increase อยู่แล้วนะครับผมตรงนี้นะใครที่ได้ตรงนี้ก็คือโอ้โหสุดๆแล้วนะครับขอแค่เป็นเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่ะก็เอานะครับผมอย่างเช่นง่ายๆครับอ่าก็คืออย่างเช่นถ้าสมมุติว่ามันได้ สองเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมก็คือเอา สองเปอร์เซ็นต์ อ่ะคูณ damage ที่เราทำได้เลยอย่างเช่นเราไปตีมอนตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะครับที่สมมุติว่าออก หนึ่งแสน มันก็คูณไปเลยนะครับคูณ damage เพิ่มเข้ามาเลยนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาเลยก็คือตรงนี้แหละความหมายก็คือมันโหดนะครับตรงนี้ก็คือ damage เปอร์เซ็นต์นี่เอาเรื่องจัดนะครับผมสำหรับ damage increase นะประมาณนี้แหละนะครับออฟที่ตรงกับสายเราเราก็หาเอาได้นะครับง่ายๆเลย เอ ที เค ก็คือ damage ตรงนะครับเป็น damage ตรงไม่ใช่เปอร์เซ็นต์นะเป็น damage ตรง def ก็คือ def พลังป้องกันนะครับผมนี่นะ M def ก็ป้องกันกายอ่าป้องกันเวทนะครับผมฮิตก็เป็นแค่คำแม่นยำนั่นแหละเอาง่ายๆนะครับฟรีก็หลบประมาณนี้ crit dam ก็ damage critical ที่มันจะทำให้ แรงนะครับผมอ่าประมาณนี้ก็ทำให้ cri แรงเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสิบ เปอร์เลยนะเอาเรื่องอยู่นะครับถ้าใครเล่นสาย cri นะอย่างเช่นแบบแอดมีดนะครับผมโอ้โหอย่างนี้นะติด cri ทีเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราสุ่มได้ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโอ้ขายขายแพงอยู่นะถ้าสำหรับอาวุธนะครับผม พระก็จะเอา healing อยู่แล้วนะครับ หนึ่งถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ข้างบนเนี่ยก็จะเป็นมี strength นะครับผม AGI อย่างเงี้ยสุ่มค่าสถานะหลักนะครับผมพวกนี้นะถ้าสุ่มได้สิบก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับค่าสถานะหลักที่เราจะได้มาโอเคพวกนี้เนี่ยก็เลือกเอาเลยนะครับตามสูตรเลยแล้วก็มากดดูก็ได้นะครับว่าคุณสมบัติที่มันจะให้เนี่ยคืออะไรบ้างนะครับที่เราจะจะสุ่มได้นะอ่ะโอเคที่มันจะ สนุกหน่อยนะครับถ้าเป็นแบบว่าสุดสายสุลต่านอ่ะที่จะทำแล้วสนุกสุดๆนะก็คือตรงนี้เลยครับใช้คริสตัลเนี่ยอยู่ที่แปดสิบครับโอ้โห อ่ะเดี๋ยวผมคูณให้เพื่อนดูก็ได้นะครับว่าความโหดร้ายนะครับผมสำหรับในการทำออฟเนี่ยแปดสิบคริสตัลเนี่ยมันสุดๆเหมือนกันแต่ว่ามันการันตีเลยไงเออมันต้องการเลยไงอ่ะอย่างเช่นนะครับถ้าสมมุติว่ามันใช้สามสิบต่อหนึ่งคริสตัลใช่ไหมเราเอา สองแสนครับ คูณตามผมเลยก็ได้นะครับถ้าใครจะคูณนะเออ แล้วเราก็คูณแปดสิบนะครับโอ้โหบันเทิงอ่ะสี่ร้อยแปดสิบ สี่ร้อยแปดสิบเหรียญนะถ้าผมคำนวณไม่ผิดนะครับผมโหดโหดนะครับต้องรวยขนาดไหนถึงจะทำได้อะเพื่อนๆดูนะครับว่ามันดีตรงไหนอาจจะสมมุติว่าผมจะดูในส่วนของอาวุธนะครับซึ่งอาวุธเนี่ยเราก็สามารถเช็คได้นะครับว่ามันจะให้อะไรเนี่ยตรงนี้เลย crit dam นะครับ สิบห้าถึงยี่สิบ ดูดิความคุ้มค่านะครับถ้าใครรวยนะสามารถทำได้เลยนะครับผมสมมุติว่าเราทำอาวุธหลักเรามันแม่งตันน่ะตันแล้วใช้ยัน late game มาทุกคนสามารถทำได้เลยอันนี้เจาะเกาะเห็นไหมครับ เอาเรื่องแล้วเราสามารถคลิกเข้าไปดูได้นะเห็นไหม มันแถวที่สี่เนี่ยก็คือมันได้เจาะเกราะเลยนะแต่ว่ามันจะแค่สุ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันจะได้เลยอะแถวที่สี่นะครับให้เราเลือกเอาเลยว่าเราเนี่ยเล่นสายไหนนะครับดูดิโอเคนะครับการสุ่มเนี่ยเอาง่ายๆแหละแล้วแต่นะครับแต่มันจะใช้เซนีเยอะนะเราต้องเซนีเยอะพอสมควรนะครับมันไม่ได้แบบว่าสุ่มแล้วแม่งจะดวงดีขนาดนั้นนะอันนี้ค่าฟรีค่าหลบนะครับอ่ะถ้าอยากได้ค่าหลบผมก็จะเอาค่าหลบก่อนนะครับประมาณนี้ปุ๊บ อ่ะการออฟแมวนะครับผมก็อย่างที่บอกนั่นแหละมันก็ต้องหาตามตามอุปกรณ์นะครับว่าอุปกรณ์แต่ละอุปกรณ์เนี่ยมันปลดอะไรนะครับตรวจสอบตรงนี้ได้นะครับผมนี่นะถ้าเราจะจริงจังกับมันนะในการออฟนะครับผมถ้าใครออฟได้ damage increase นะโอ้โหบอกเลยนะครับแต่ส่วนใหญ่นะครับถ้าอยากจะให้เรื่องจริงอ่ะผมอยากจะให้ไปออฟอาวุธก่อนนะ เออถ้าจะออฟใช้นะครับให้ไปออฟอาวุธก่อนนะอ่ะอย่างเช่นตรงนี้เนี่ย เอ ที เค มันยังไม่เต็มนะครับปกติ เอ ที เค เนี่ยมันจะอยู่ประมาณสี่สิบนะครับผมตรงนี้นะเราถ้าได้ เอ ที เค สี่สิบเราก็เอาเลยหรือว่าถ้ามันเป็นเนี่ย increase นะครับผมผมก็เอาเลยนะอ่าตรงนี้นะครับผมกันสถานะเนี่ยก็เอาได้นะเอาได้นะครับผมแต่ช่องนี้โอ้โหออกยากว่ะ โคตรลุ้นอะนะครับผมโอ้โหอะไรวะเนี่ยกัน curse โอเคอันนี้ก็หมดแล้วนะครับผมผมก็ไม่ทำละเพราะว่าออฟแมวเนี่ย คือเอาหลักๆเลยนะครับออฟแมวเนี่ยส่วนใหญ่นะครับถ้าเราไม่มีงบประมาณจริงๆอ่ะ ช่วงต้นเกมเราอย่าเพิ่งทำนะครับเพราะว่าหนึ่งแหละนะครับของอาวุธหลักของเราเนี่ยเรายังหาอะไรที่มันแบบว่าใช้ยัน late game ไม่ได้นะครับผมสองก็คือเราเนี่ย ยังไม่มีงบประมาณหรือว่าเซนีนะครับที่ค่อนข้างเยอะถ้าจะทำนะถ้าจะทำเลยอ่ะผม แนะนำเลยนะครับถ้าเป็นไปได้นะถ้าสมมุติว่าเราสายเติมนะ มาแลกตรงนี้เลยนะครับเก็บแล้วก็มาแลกตรงนี้เลยนะเห็นไหมเอาแบบเจาะจงไปเลยนะครับผมอย่างเช่นเจาะเกราะแบบเนี้ยอ่ะเจาะเกราะ สิบห้าถึงยี่สิบ เปอร์เงี้ยนะครับมันก็ถามว่าคุ้มไหมล่ะถ้าเราเก็บนะครับผมโมราโกคอยเนี่ยไปเรื่อยๆทุกอาทิตย์เนี่ยเก็บแล้วค่อยทำทีเดียวนะครับนั่นแหละประมาณนี้นะครับแต่ถ้าใครเป็นที่สุลต่านอ่ะเขาก็ทำเลยนะโอเคก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ